เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนางเอกชื่อดัง เข้าพิธีปลงผมบวชสามเณรีตามฤกษ์เวลา 4:30 น.ที่วัดศรีวรญาลัยจังหวัดสระบุรีเป็นที่เรียบร้อย โดยได้รับฉายาทางธรรมว่า ธรรมกัลยาณี ซึ่งมีความหมายว่าผู้หญิงที่มีความงามทางธรรม เป็นวันสำคัญของนางเอกชื่อดังเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับการเข้าพิธีปลงผมบวชสามเณรีในโครงการบรรพชาสามเณรีรุ่นที่ 3 ณ ศรีวรญาลัยจังหวัดสระบุรีตามฤกษ์เวลา 4:30 น.ได้ฉายาทางธรรมว่าธรรมกัลยาณีแปลว่าสตรีผู้มีความงามทางธรรมโดยมีอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเป็นประธานในพิธีท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนสนิทและคนในวงการบันเทิงที่เดินทางมาร่วมอนุโมท